สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งช่อง Assawintime ครับผม วันนี้มาทำคลิปอัปเดตไอเทมวีร่านะครับว่าเรามีอัปเดตยังไง ลองไปเล่นได้นะครับ แนะนำอยากให้เล่นจริงๆครับ มันเล่นง่ายมากเลยครับ แล้วไอเทมเซตนี้ผมว่าดีใครๆก็เล่นได้ครับ rune ที่ออกนะครับ rune ล่าสุดที่เล่นนะครับ เป็น Desolate Protect Stain นะครับ เซตนี้เลยนะครับ ได้ทั้ง Regen เดินเร็ว 4% บวกกับวิ่ง passive ของวีร่าเลยนะ แล้วมีพลังชีวิตต้นเกมถึง 450 นะครับ เจาะเกราะไปถึง 88 เลยนะครับ ความเร็วโจมตีไม่ได้ใช้นะ แต่ก็ดีสุดแล้วนะครับ ผมลองมาผมชอบเซตนี้นะ ส่วนตัวไอเทมนะครับ ไอเทมจะเป็นเซตที่ 4 ที่ผมเซตไว้นี้เลยนะครับ จะดูแบบแปลกแหวกแนวนิดนึงนะครับ แต่ไปลองในโหมดทดลองได้นะ แรงสุดแน่นอนครับ burst ได้รุนแรงมาก แล้วคนที่ถามว่าทำไมถึงออกเป็นเซตนี้ ทำไมรองเท้าอยู่ดีถึงมาล่าสุดมาเปลี่ยนเป็นลด cooldown เพราะมันคุ้มกว่านะ ลด cooldown 15% นะครับ เดี๋ยวเรามาได้เจาะเกราะชิ้นนี้ เราเพิ่มพลังเวทก่อนนะ เพราะว่าเหตุผลที่เพิ่มพลังเวทก่อนเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าวีร่าเนี่ย skill มันเจาะเกราะอยู่แล้วเห็นไหมครับ ถ้าปล่อยหัวใจปกติเนี่ยให้ท่องไว้เลย 2 3 1 1 พอเวลาปล่อยหัวใจปุ๊บเนี่ยมันเจาะเกราะอัตโนมัติอยู่แล้ว แล้ว 2 3 แล้วก็ 1 1 นะครับ มันจะ 1 2 ครั้งประมาณนี้ แล้วก็เจาะเกราะต้นเกมมี 88 บวกกับเจาะเกราะเจ้านี่ อัพขั้นแรกก็ 100 แล้วครับ 188 นะครับผม แล้วก็ยังมีเจาะเกราะของโลมอีกนะครับ อีกชิ้นนี้เพิ่มอีก 18 แล้วก็เพิ่มตามเลเวลบวก 3 นะครับ เพราะฉะนั้นเจาะเกราะเนี่ยพออยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวชิ้นต่อถัดไปเนี่ยต้นเกมเนี่ยเลยออกเป็นเวทก่อนนะ แล้วชิ้นถัดไปค่อยออกเป็นเจาะเกราะใหญ่นะครับ แค่นี้เพียงพอแล้ว เจาะเกราะใหญ่ได้ลด cooldown อีก 10% เราคำนวณลด cooldown ยังไง นี่ 15 นะครับ นี่ 10 เป็น 25 25% ลด cooldown ulti อีก เป็น 35% แล้วนะครับ ถ้าอื่นก็เป็น 25% ใช่ไหม ถ้าอื่น 25 ulti 35 แล้วทำไมมันจะลงตัวกันพอดีครับ ถ้าอื่นเห็นไหมครับ cooldown มันค่อนข้างที่จะน้อยนะ 6 วิ skill 2 12 วิ ส่วน ulti 20 วิ ลด cooldown ulti มากกว่านิดนึงก็โอเค ถ้ามันใช้เป็นชุดๆนะ ถ้าเราลด cooldown ulti มากกว่าก็มันจะวนมาพอดีเป็นชุดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพวกรายละเอียดในคลิปในเกมนะครับ ผมจะค่อยๆอธิบายในตอนที่เล่นนะว่ามันเล่นยังไง แล้วก็พลัง Challenger เนี่ยใช้เป็น sprint นะครับ ดีกว่า Flicker แน่นอนนะ เพราะว่าเราซุ่มเสร็จเนี่ยถ้าเราระยะไม่ถึงเนี่ยเราใช้ sprint กินระยะไปแล้วก็ใช้ skill หัวใจนะครับ มันจะมีเทคนิคต่างๆในเกมมันเล่นง่ายมากจริงๆนะครับ ก็เป็น Desolate Protect Stain อันนี้นะครับ อย่างย้ำอีกทีนะครับ ไอเทมเซตนี้เลยรุนแรงที่สุดแน่นอน ไม่มีอันไหนแรงกว่าแล้วนะครับ แล้วก็เซตพลังแฝงเซตนี้นะครับ ส่วนวิธีการตั้งค่าแล้วแต่คนถนัดนะ ถ้าจะเอาแบบเร็วมาก skill ชัวร์ๆนะ เซตเล็งอัตโนมัติไว้นะครับ จำนวน HP ต่ำสุดครับ มันจะจำนวน HP ต่ำสุดอันที่2เนี่ยมันจะยิงไปหาตัวที่ ตัวบางนะครับ เมจ carry ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเป็นแท้ง ถ้าเขาอยู่ในระยะเหมือนกันนะ ก็เป็นเซตนี้เลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมขอหมุนกล่องโชคชะตาสักรอบนะครับ คั่นคลิป พอดีมันเห็นแล้วอดไม่ได้นะครับ ตามรูปแบบเกมนะครับ ไอ้2ชิ้นนี้นะครับ จะได้เป็น 2 ชิ้นสุดท้ายนะครับ มันไม่ได้สุ่มนะครับเนี่ย <laughs> โอเค ก็ไปรับชมกันในเกมได้เลยครับ ใครชอบ คิดว่าเล่นแล้วแบบเหมือนได้ผลอะไรอย่างเงี้ยครับ รบกวนขอสัก1ไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ รับชมกันในเกมได้เลยครับ เป็นฮีโร่อีกตัวนึงนะครับ ที่ผมมี skin ครบนะครับ
They can't handle this.
ค่อนข้าง ชอบสไตล์นะ มัน burst สนุกดีนะครับ ดักซุ่มเล่นง่ายดีนะครับ ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเยอะ skin นี้มันเงาเงาวิ่งวิ่งดีนะ ผมชอบ ผมเลยเอามาเล่น ส่วนใหญ่จะเล่น skin นี้แหละครับ ก็ต้นเกมนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ถ้าเวลแรกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ต้องค่อยๆเคลียร์ creep ไปก่อน แต่ถ้าเวล2แล้วเนี่ย วิธีการเคลียร์ creep เดี๋ยวมีให้ดูแน่นอนครับ ผมใช้บ่อย
Those poor souls.
อันนี้ผมปั่นนะครับ ไม่มีอะไร <laughs> แกล้งเรื่อยเปื่อยนะครับ อารมณ์ขำๆ อยากเกรียนนิดนึงครับ <laughs> เนี่ยครับ skill อันนี้เขามีศัตรูอยู่นะ ถ้าเราหัวใจไปเราจะไม่เข้า creep จะไปเข้าศัตรู เราเลยใช้ combo เคลียร์ creep ไม่ได้นะครับ เดี๋ยว
On my way.
รอช็อต ถัดไปครับ ถ้าบนดูไม่มีอะไรเราก็ยังไม่เดินนะครับ แต่ว่าปกติผมเดิน wave 2 wave 3นี่แหละ แล้วแต่แต่ละเกมนะครับ จะเดินสัก wave หนึ่งแน่นอนว่าขึ้นไปเลน carry แล้วบางทีก็แล้วแต่นะ บางทีก็อยู่ยาวเลยนะครับ ถ้ามีใครมาเคลียร์ให้ ถ้าได้เล่นต่อนะครับ อันนี้ป่าเขาฟาร์มเสร็จพอดีนะ ประมาณนาทีครึ่งตามสไตล์ อันนี้เราปาไปจริงๆ โอ้โห พอดีเลยครับ
Beg for mercy.
ได้ ป่า first blood ไป ได้ตัวที่2ด้วยเดียวมะ ของแถมครับ เงินนำเลยนะช่วงนี้ แต่ผมจะแบบ พอเงินนำเนี้ยค่อนข้างโชคดีเพราะผมเล่นน่ะจนแบบว่าเป็นชอบเดินบ่อยๆนะครับ เอาได้ตัวที่3นะครับ หมายถึงว่าชอบเดิน gank ไปเรื่อยครับ บางทีก็เสีย creep ไปเรื่อย เงินก็จะตามเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้ kill นี่เป็นฤกษ์งามยามดีครับ ปกติผมเล่น mage นะ เงินผมจะอยู่อันดับรองสุดท้ายตลอดเลยนะ ไม่รู้ทำไม ต่อให้ kill ได้เยอะก็จะอยู่อันดับ2นะ ไม่เคยขึ้นอันดับ1 เหมือนแบบ จังหวะแบบเราเดินเล่นเยอะไปครับเนี่ย แล้วก็เดิน gank ไปครับ ล่างสลับบน ถ้าเห็นว่าบนไม่มีอะไรก็เดินล่างได้ มันวิ่งเร็วอะครับ มันสามารถเดินเล่นได้เนี่ย ท่า1เสร็จปุ๊บ 2 ใส่ creep ท่า1รี wave อีกทีนะครับ แต่เมื่อกี้ท่า1ครั้งแรกเราพลาดไม่ได้โดนตัวสุดท้ายครับ เคลียร์ creep ได้เร็วมากเลยนะ ถ้ายังไม่มี creep ลดนะ combo นี้หมด wave นะครับ 1 2 1
Handle this.
นะครับ ซุ่มไป เนี่ย ถ้าจังหวะหนีกด sprint นะครับ ถ้าเราเล่นลึกแล้วคิดว่าไม่รอดเนี่ย กด sprint หนีได้ประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่น หรือว่าถ้าจะไล่ sprint เข้า ผมเลยชอบ sprint มากกว่านะครับ จังหวะนี้โชคดีโชคดีที่แบบเข้าพุ่มได้นะครับ ไม่งั้นถูกยิงแตกไปเรียบร้อยแน่นอน โดน shutdown ก็ต้องกลับนะครับ <laughs> รอ rune Protect Regen ไม่ทันหรอกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เร็วขนาดนั้น กลับบ้านวิ่งมาดีกว่าครับ เพราะว่า passive เขาเนี่ยชอบมากเลยนะครับ วิ่งเร็วมาก วิ่ง gank วิ่งอะไร เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ creep แล้วก็วิ่งเติมนะครับ วิธีเล่น วิธีเคลียร์กัน 1 2 อันนี้มีตัวเข้ามานะครับ เราตั้งค่าเป็นเล็งอัตโนมัตินะ ถ้ามีฮีโร่เนี่ย skill มันจะไม่เข้า creep นะ มันจะเข้าไปที่ฮีโร่ จังหวะนี้ก็เกือบตายอีกนะครับ แต่ว่าแล้วแต่คนถนัดอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะเล่นแบบนี้ แต่ว่าคนจะลาก skill เอาก็ได้นะครับ ผมเป็นแนวแบบ เอาจริงๆก็เป็นแนวขี้เกียจด้วยมั้งนะ แบบว่ากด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 ไปเลยบางที ขี้เกียจมานั่งเล็งเงี้ยครับ เพราะว่าผลมันก็ไม่ต่างกันมาก ยกเว้นตอนที่แบบเราต้องการจะเคลียร์ creep แล้วมีฮีโร่ฝั่งศัตรูเข้ามานะครับ ฮีโร่บางตัวเล่นแบบนี้ได้นะ ตั้งค่าอัตโนมัติ แต่บางตัวเล่นไม่ได้นะครับ เช่นพวก ดาซี่อย่างเงี้ย เล่นไม่ได้แน่นอน เพราะเราต้องวาง skill ดักหน้า น้ำแข็งเนี่ยเล่นไม่ได้ หลายตัวครับ กลางกับเลนมังกรนะครับ วิ่งสลับไป อยู่ที่ว่าไปตอนไหน ไปตรงไหนไม่ใช่ไปตอนไหน เนี่ยถ้าโดนเนี่ยเรียบร้อย อันติลาวิลกับรองเท้าไม่ได้กัน CC นะครับ ไม่มีของกัน CC เนี่ย
Can't handle this.
โชคยังช่วยนะครับเมื่อกี้ กระสุนฉลับไหลเลยครับ เดี๋ยวผมมีอีกเกมนะ ผมอยากจะเอามาลงให้ดู เดี๋ยวผม โอ้โห นาคอดติด ไอเนี่ยครับ ระเบิด พลังแฝง อีกเกมหนึ่งคือเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นเลนมังกรเสมอไปนะ เราสามารถเล่นเลน off ได้นะครับ ถ้ามีโอกาสมีจังหวะ เดี๋ยวรออีกเกมนึงดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกเกมให้ฟังนะครับ เกมนี้คร่าวๆก็
Enemy has been defeated.
เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีกดดัน เพราะว่าเกมเราค่อนข้างนำนะ ต้นเกมเราได้ แต่จังหวะตอนนี้เขาเริ่มตีคืนมาแล้วนะ เป็น 6-4 นะครับ ถ้าเล่น safe ได้ก็ควร safe นิดนึงครับ ดีกว่าโดน shutdown นี่ครับเห็นไหม ถ้า 1 2 1 ใส่ creep เซตที่มีรถเนี่ยมันจะไม่พอไม่หมดชุด เราต้อง ulti ไปอีกทีนะครับ ก็ต้องเสี่ยงดูว่าจะมีบวก fight ไหม ถ้ามีบวก fight เราไม่มี skill เนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับ
Let's do. You're so dead. An enemy has been defeated.
เพื่อน gank กันดีด้วยนะเกมนี้
Has been defeated.
เนี่ย skill หมดแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วก็หนีอย่างเดียวครับ
Has been defeated.
เข้าเป็นชุดๆนะวีล่า เข้าไปตีธรรมดาไม่ work แน่นอนนะครับ
Your team has destroyed a
แต่ว่าถ้าเราเล่นไอเทมนำอย่างเงี้ย เราเล่นกดดันเขาได้นะ เขาจะไม่ค่อยกล้าบวกเราแหละ ถ้าเขาโดนเราบ่อยๆ
Those poor souls.
จังหวะนี้โล่งนะครับ หายหมด ต้องเล่นเสี่ยงนิดนึงนะครับ ไปหาที่ดักดูว่าจะเจอไหม เจอตัวไหนไหมนะครับ อันนี้ก็คือเจอป่าเขานะครับ
An enemy has been defeated.
ถ้าเกมนำเล่นเสี่ยงได้นะ แต่ถ้าเกมตามเล่นแบบนี้เบิร์ดไม่ตายเราก็ตายเองนะครับ เพราะเราไปอยู่ในถิ่นของศัตรูนะ ผมเคยทำคลิปวีล่าแล้วก็พูดอธิบายไว้คร่าวๆแล้วนะครับ จังหวะนี้มันก็แปลกๆนิดนึงนะ ผมสลับเหมือนสลับกับทอนชั่วคราวนะครับ เคลียร์ creep อยู่ข้างล่างแล้วผมก็ยังไม่เห็นว่ามีการบวกอะไรตรงกลางนะ ข้างบนก็ไปไม่ได้บวกอะไรผมเลยมันไล่เคลียร์นกก่อนนะครับ เก็บเงินหาเงิน ถ้าจังหวะโล่งๆเพื่อนไม่บวกนะครับ เก็บได้ก็เก็บแต่ว่ามันเคลียร์ creep ช้านะ พวก creep ป่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องไปเคลียร์ครับ
Ultimate.
เนี่ยผมรอ แต่ว่าก็เขากดท่า2นะครับ skill ไปมันก็เป้งครับ ผมเลยเลือกที่จะไม่กด
Enemy has been defeated.
เนี่ยแล้วเขาก็แบบเหมือนหิวนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ๋อ เพราะว่าเขามี ulti ป่ะครับ เลยแบบเหมือนกล้าเล่นมากกว่า ทีนี้เรารู้แล้วเขาต้อง warp เนี่ย sprint ตามได้เลยครับ
Onslaught.
อ่านนะครับ ถ้าผมไม่เจอเขาตรงนี้นะ ผมจะลองเข้าไปแง้มดูในป้อมนิดนึงนะครับ โดนป้อมตีที2ทีก็ยังอาจจะยังไม่ตายเข้าไปฆ่าเขาในป้อมได้นะครับ จังหวะ sprint เข้าก็ประมาณเนี่ยครับ ใช้ sprint เข้า แต่ก็ต้องระวังโดนซ้อนด้วยนะ แล้วก็ sprint เข้า sprint ออกส่วนใหญ่ใช้ประมาณนี้ แต่ถ้า sprint วิ่งขึ้นเลนอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำนะ มันเปลือง วิ่งขึ้นเลน มันวิ่งเร็วอยู่แล้วนะวีร่า ไม่ต้อง sprint จากบ้านขึ้นเลนนะครับ ใช้ sprint เข้า fight sprint ออก fight ดีกว่าครับ เนี่ย เขากด ulti ไม่ทันนะครับ ติด stun หัวใจจริงๆเป็น skill ที่ stun นานนะ ผมว่า ผมไม่แน่ใจว่านานแค่ไหนนะ วิกว่า ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่รู้สึกว่าได้ว่านานมาก น่าจะ 1.5 วิเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ รบกวนคอมเมนต์แก้ไขกันมาได้นะครับ น่าจะแค่ 1.5 เต็มที่แล้วแหละ แต่ 1.5 ถือว่านานมากนะสำหรับเกมแนว MOBA เนี่ย เกมนำจัดเลยนะครับ ตอนนี้ 18-4 แล้ว ตอนนั้นที่ผมพูดถึงมันเพิ่ง 6-4 แบบเหมือนได้ยาวๆ อันนี้เดียวมาเขากดล้างนะครับ เลยเล่นต่อไม่ได้ หัวใจมาอีกแล้ว ครบชุด ครบเซตเข้าต่อ ครบเซตเข้าต่อ นี่ผมกด sprint นึกว่าจะได้ทุกตัวนะครับ พอเข้าป้อมหมดเลย นะครับ นาคอส อ๋อ ไปเข้าลิเลียนาแทนนะครับผม กดดันยาวๆนะ เล่นสนุกนะวีล่า ถ้าใครเคยเล่นนะครับ จะเข้าใจถ้าเกมนำนะครับ เบิร์ดอย่างเงี้ย โอ้โห <chuckles> เรียกได้ว่าฝั่งตรงข้ามหัวร้อนกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะ burst กันชุดเดียวชุดเดียวแบบนี้ แล้วยิ่งถ้าเป็นเกมที่แบบดักฆ่าดักฆ่านี่ โอ้โห เดี๋ยวมีครับเกมถัดไปเดี๋ยวมี แน่นอนครับ เกมถัดไป ฟอร์เรนฝั่งตรงข้ามรับรองว่าหัวร้อนแน่นอน เดี๋ยว จะมีเป็นเกมที่เล่นเลน off นะครับ ฝั่งผมมาเรียกร้องมาครับ ให้ไป gank แต่ว่าการที่จะ gank เลน off ได้อะ ผมว่านะต้องมีเลเวลอย่างน้อย 4 แล้วอัพ ulti ขึ้นไป gank นะครับ ไม่งั้นไปเสียเที่ยวครับ เพราะว่าเลน off เขาค่อนข้างถึกนะพวก fighter ถ้าไม่มี skill ulti อะอย่าไป gank นะครับ ต้นเกมวิ่งแค่เลนมังกรไปคอยตอดพอครับ ชุดเดียวครับ ปุ้ม หายไปเลย แรงมากนะ
Legendary!
skill เข้าคี
Ultimate!
ถ้าวีร่าเล่นวนๆอยู่ข้างหลังเพื่อนแบบเนี้ย ผมไม่ค่อยชอบนะ ผมว่ามัน เหมือนไม่ค่อยแรงอะ บางทีนะครับ ผมเลยแบบเล่นดักฆ่าผมว่ามันสะใจกว่านะ ยกเว้นเกมตามเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ต้องอยู่ข้างหลังเพื่อน เมื่อกี้ skill ไปตอนเขากระโดดนะครับ วืดเลย เกือบตายนะครับ ดีโชคดีที่เพื่อนช่วย ก็จบสำหรับเกมแรกนะครับ เดี๋ยวไป รับชมกันในเกมที่2ได้เลยครับ
Victory!
Ready for some real fun?
เอาละครับ มาในเกมที่2นะครับ เกมนี้ เราจะเล่นแตกต่างจากเกมเมื่อกี้นิดนึงนะครับคือว่าเราเห็นว่าเลน
This should be fun.
offlane เนี่ย เราสามารถที่จะเล่นได้นะ เราก็เลยเลือกที่จะไป gank ฝั่ง offlane บ้างนะครับ บางโอกาส เกมแรกมันค่อนข้างที่จะจืดไปนะครับ มันไม่มีอะไร แบบเนี่ยครับ เมจมาช่วยลุมหน่อยเห็นไหมครับ ผมเห็นแล้วแหละ แต่ว่าผมไปต้นเกมไม่ได้นะครับ เนื่องจากไปต้นเกมมันไม่มีประโยชน์อยู่แล้วว่า คือทางฟอร์เรนเขาไม่ตายอยู่แล้วนะครับ ด้วย skill 1กับ2 ผมเลยเดินลงล่างไม่ใช่ ignore เขานะครับ <laughs> ก็รอจังหวะครับ แค่รอเวล4 เกมที่ผ่านมาผมเล่นแค่เดินเมจกับมังกรนะ มันก็เหมือนแบบ ไปเรื่อยนะครับ เก็บตังค์ง่ายๆ แต่เกมเนี้ยเดี๋ยวจะมีการเล่นแปลกๆนิดนึงเนาะ มีสีสันเพิ่มขึ้นแล้วกันครับ <laughs> ก็ ต้นเกมแล้วก็มา gank เลนมังกรนะครับ อย่างที่ผมบอก
Those poor souls.
ผมจะ เดิน มาที่เลน carry wave 2 ไม่ก็ wave 3 แล้วแต่ตานะครับ แล้วแต่สถานการณ์ว่ามันมีการบวกไหมอะไรไหมครับ อย่างเงี้ยเพื่อนเคลียร์เรียบร้อย แต่ว่า wave เนี่ยกำลังเข้ามาอีก wave เราก็ต้องกลับนะครับ ถ้าไม่มีใครมา
On my way.
ฟอร์เรนเขาค่อนข้างระแวงนะเห็นไหม
Dizzy.
คือเขาไม่เข้ามาในระยะที่จะโดนหัวใจให้เปลืองเลือดเขาเลยนะ เขาเล่น safe มาก เราก็รอจังหวะอยู่นะครับ เมื่อไหร่จะเวล4จะได้จัดสักหน่อยครับ <laughs> ยังไม่ถึงเวล4นะ เราก็ไปเล่นล่างต่อนะครับ
This should be fun.
ไอริเนี่ยจังหวะเนี้ย เละครับ โดน ยำเลยครับ แล้วก็ประมาณเวล4เรียบร้อยแล้วนะครับ จังหวะนี้ ตอนนี้เวล4โอ้โห ข้างล่างอย่างนัวเลยนะครับ ช่วงที่ เราโดน first ไป
On my way.
เพื่อนเอาคืนมาได้ตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ creep กลางจะชน แต่ว่า เรามีเวล4แล้วนะ ก็ไปตามที่เรา วางแผนไว้ครับ พยายามซุ่มไม่งั้นเขาจะหนี เขาจะเห็นเราเนี่ย เปิดด้วยหัวใจอย่างเงี้ยครับ เรียบร้อยตัวที่1นะครับ ฟอร์เรน
Defeated an enemy.
โดนไปครับ แล้วค่อยมากลาง
Let's do this.
ทีนี้สิ่งที่ผมคิดตอนนี้ตอนที่เล่นนะ ก็คือว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเกิด พอเราเคลียร์กลางเสร็จเนี่ย เวลาต้นเกมเนี่ยมันเกิดค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดักเล่นได้อีกทีนะครับ
They can't handle this.
มาอย่างเงี้ยไม่ต้องคุยกันเพื่อนเราก็พอเข้าใจนะครับว่าเราจะเล่นเนี่ย สปรินต์แล้วเข้าเลยครับ ไม่ให้ตั้งตัว
An enemy has been defeated.
เราคนเดียวเอาไม่ลงนะครับ แต่ว่าฟอร์เรนเขาค่อนข้างเป็นงานนะฝั่งเรา เขาก็มาช่วยเราเก็บได้ครับ โดนอย่างนี้ก็เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะครับ เพิ่งเกิด ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็โดนอีกรอบนะครับ เขาน่าจะปิ๊งให้ เมจขึ้นไปแล้ว
On my way.
ก็มีทูเลนขึ้นไปนะครับ ตามนั้น แต่ถ้าไม่ใช่ว่าออฟเราได้แล้วก็เล่นแหลมเล่นแหลมนะ ออฟตัวเนี้ยผมค่อนข้างชอบเลย ฟอร์เรนแกเล่นเป็นมากเลยนะครับ แกรู้ว่าแบบจะต้องโดนแก๊งหายไปจากแมปเนี่ย แกเดินเข้าป้อมเลยนะครับ จังหวะที่โดน
Sure, you can't escape.
มาเล่นสลับครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็มีการสลับออฟเลน สลับเลนล่าง เนี่ย ฟอร์เรนแกเริ่มแบบไม่กันแล้วป้อม เริ่มแบบโยนแล้วนะครับ โดนไป2ตัว ทีนี้มาเลนมังกรครับ แกก็ตามมาเลนมังกรนะ เนี่ย แล้วแกก็โดนแวนจัดให้ครับ เรียบร้อย แล้วเห็นไหมครับว่า ฟอร์เรนเราตีป้อมอยู่ทีเนี้ย เวฟต่อไปเราก็พอจะแบบเหมือนเล่นอ่านใจนิดๆนะ แล้วก็พอแบบนึกว่าเขาต้องไปกันแน่นอน เพราะว่าเขาเล่นเลนล่างก็ไม่ได้นะ มันจะโยนเกินไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดตอนนี้ก็คือเคลียร์กลางก่อน เคลียร์กลางเสร็จปุ๊บก็เอาละ
Those poor souls.
ฟอร์เรน ขอจัดอีกรอบอะไรประมาณนี้ครับ ก็ไปดักรอที่เก่าเวลาเดิมครับ ไม่ใช่เวลาเดิม <laughs> ที่เก่าเจ้าเดิม <laughs> โอเค นี่ครับ
Sure,
เดิมๆนะครับ
this is gonna hurt.
รูปแบบเดิมๆ แล้วก็วนไปนะครับ วีล่าก็เล่นประมาณนี้นะ จริงๆอ่ะ มันเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ เนี่ย ถ้าเขาโถมเนี่ย ป้อมปล่อยไปไม่เป็นไรครับ ดีกว่าเราต้องทั้งตายทั้งเสียป้อมนะ ถ้าเห็นเขาจะโถมเนี่ย สปรินต์เตรียมกดได้เลยนะครับ สปรินต์หนี หัวใจโยนไปสปรินต์หนีได้นะครับ
They can't handle this. Do
นี่เรียบร้อยครับ
you?
แครี่ตั้งป้อมแบบนี้ เลนบนเราเริ่มโดนแล้วนะครับ ป่าเขาไอริกับตัวทูเลนมาลุมฟอร์เรนเรามั่งแล้วครับ แต่ฟอร์เรนเจ๋งนะ ไม่รู้ไอเทมนำหรือไงนะครับ รอดด้วยนะจังหวะนี้เดี๋ยวใน minimap โอ้โหเนี่ย บวกคาป้อมเลยนะครับ เก็บได้1 แล้วเราก็ต้องไปเติมนะครับ
Has destroyed a tower.
คอยดูอยู่
Your tower has
เสียป้อมไปครับ แต่ก็คุ้มนะอย่างเงี้ย เขากันในป้อมนะ เขาไม่ได้ออกไปแบบแหลมข้างนอกนะครับที่เห็น ได้1ตัวเสียป้อมไม่มีปัญหาครับ คุ้ม ไม่ใช่คุ้มเชิงว่าเสียป้อมนะ แต่มันทำอะไรไม่ได้ดีกว่านั้นนะครับ โดนลุม
Those poor souls.
พุ่มๆอย่างเงี้ยครับ ดักได้ ถ้ามีตัวหลงมาก็เสร็จครับ 1ชุด หรือสปรินต์เงี้ย สปรินต์เข้าเลยเนี่ย เรียบร้อย เห็นไหมครับ ข้อดีของสปรินต์นะครับ
Mercy.
มันยังมีเวลาหนีอีกเห็นไหม ผม skill เสร็จปุ๊บ ผมก็ sprint ออกได้นะ ผม flicker เข้าไปเงี้ย ผมเอา flicker มาเงี้ย เข้าไป burst เขาตายเงี้ย ผมจะเดินออกไงก็เดินออกธรรมดา มันก็จะช้านะครับ ระยะเวลาของ sprint ได้ระยะค่อนข้างนานนะ มันเลยดูที่จะดีกว่านะครับ แนะนำให้เป็น sprint ดีกว่าครับ
Let's do this.
Your team has destroyed a tower.
ก็เริ่มเข้าไปกลางเกมแล้วนะ ประมาณจะ7นาทีเนี่ย ดักอย่างเงี้ยเขาเห็น ดักไม่ได้ โอ้โห ยิ่งเปิด map ด้วยนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ หนีอย่างเดียวครับ โกย ฟอร์เรนเขาก็แค้นอยู่แล้วนะครับ ตั้งเป้ามาที่เราอย่างเดียวเลยนะ
They can't handle this.
เนี่ย พอเขาเห็นอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม เปิดตัวอยู่ฝั่งนู้นเขาก็ไม่ได้ระวังฝั่งนี้ แล้วก็มาคอยซุ่มนะครับ ต้องมีตัวหลงมาอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่มีนะครับจังหวะนี้
Do you move a muscle? You can't escape.
วิ่งสลับซ้ายขวาครับ ปกติที่ผมดักนะบ่อยๆ โอ้โห กลางดงครับ รอด วิ่งซ้ายไม่ได้วิ่งขวา เกมนำเงี้ยครับ ผมจะเล่นอย่างเงี้ย วนไปเรื่อยนะครับ แต่ถ้าซุ่มมากไปก็ไม่ดีนะ ไม่มีเงินนะครับ เข้าเลนหาเงินแล้วค่อยซุ่ม เข้าเลนหาเงินแล้วค่อยซุ่มตามโอกาส เนี่ยเขาเห็นอีกแล้ว เปิด โดนเปิดนะครับ
Poor soul.
Your tower has been destroyed.
2 1 2 เนี่ยเขาจะเอาเราเลยเห็นไหม เขาเห็นเราอันติคีปนะครับ มุ่งมาที่เราเลยนะครับ เราก็คิดว่าไม่มีตัวนะ เขาพุ่งมาแบบเต็มที่เลยนะครับ เรา skill ใส่ creep หมดไปแล้วนะ โชคดีที่แบบไอ้รองเท้าลด cooldown เนี่ยช่วยได้นะครับ เนี่ย เยอะเกินไปครับจังหวะนี้ แตกเป็นที่เรียบร้อย ฟลอเรนติโนสำหรับคนที่เล่นเป็นนะ ผมว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับ มันไม่ได้เถียงเลยนะ ถ้าคนที่เล่นโหดๆอ่ะ ผมเห็น ulti เข้าแบบ โอ้โห พุ่งได้ระยะด้วยนะ
Let's do this.
แล้วก็ปาดอกเสียบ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 อยู่อย่างนั้นนะครับ พอวนครบก็เสียบอีกชุดเนี่ยครับ จังหวะนี้ผมดักได้นะ คอยดักไปเรื่อยนะครับ เจอฟอร์เรนนี่แบบเจอแทบทุกตาจริงๆ ยิ่งยุคนี้ ถ้าเป็นในโหมด ใน rank เราก็จะแบนแค่ซาตะนะฟอร์เรนเราไม่ได้แบน
They can't handle this.
แต่เท่าที่ผมเล่นเมจมานะ ผมมี อย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือฟอร์เรนค่อนข้างแพ้เวทนะ ผมเล่นพวกคิกซี่ซาตะหรือว่าอะไรเงี้ยใส่ฟอร์เรนอะ ละลายได้นะครับ จังหวะนี้เราได้สปรินต์นะ กลับมาสวนนะครับ เวท burst นะครับฟอร์เรนแพ้ เพราะเขาไม่ได้ลำดูดเลือดสวนนะ หรือว่าถ้าเจอแบบอย่างเช่นอเลเตอร์หรืออารัมจับก็อยู่เหมือนกันนะครับ
This should be fun.
ชุดเดียวเขาไม่ได้แบบลำเลยนะครับ ต้องเล่นแนวนั้นแหละผมว่านะวิธีแก้ทาง ไม่งั้นทำอะไรไม่ได้อะเจอคนเล่นช่ำเสียบอย่างเดียว ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เกมนี้เขายอมแพ้เรียบร้อย พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ